New Norm นะคะช่วงพิเศษจาก Squawk Box ค่ะ วิถีใหม่หลังจากโควิด สิบเก้า นะคะ ทั้งโลกนั้นเฝ้ามองการเปลี่ยนแปลงจากวิกฤตครั้งนี้นะคะ หลายมิติทั้งเรื่องของเศรษฐกิจสังคมเรื่องการเมืองนะคะ และที่สำคัญก็คือเรื่องของเทคโนโลยีค่ะ หนึ่งในความเปลี่ยนแปลงที่ผู้คนพูดถึงกันในสิ่งที่จะเป็นวิถีใหม่หรือว่า New Normal นะคะ ทุกคนมุ่งหน้าไปที่เทคโนโลยีและที่สำคัญนะคะ นอกเหนือจากเรื่องของเทคโนโลยีแล้วก็ยังคงเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องต่อเนื่องมาจากเทคโนโลยี โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการเงินนะคะ หรือว่า global currency โลกหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ในช่วงนี้นะคะ เชิญผู้เชี่ยวชาญมาพูดคุยทั้งเรื่องของมิติเทคโนโลยี และก็เรื่องของระบบการเงินโลกหลังจากนี้ด้วยนะคะ พูดคุยกับคุณจิรายุส ทรัพย์ศรีโสภา ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Bitkub Capital Group Holdings นะคะ สดทาง Skype นะคะกับ New Norm ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณจิรายุสค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ประเด็นแรกเลยทุกคนพูดถึงการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีนะคะ ตอนนี้เทคโนโลยีที่เรารู้กันดีก็คือมาเปลี่ยนโลกอยู่แล้วนะคะ disrupt แทบจะทุกๆส่วนแล้ว จะยังมีอะไรที่เทคโนโลยีนั้นจะเปลี่ยนโลกหลังจากการมาของโควิด สิบเก้า อีกคะ
ครับ สิ่งที่โควิด สิบเก้า มาเนี่ยครับ มันจะเร่งให้การพัฒนาของเทคโนโลยีหรือ Impact ของเทคโนโลยีเนี่ยมันเร็วแล้วก็แรงขึ้นนะครับ ถ้าลองสังเกตดูเนี่ย แทบจะทุกบริษัทที่ไม่มี Digital Strategy เนี่ยโดนกระทบหนักมาก พอรัฐบาลประกาศ shutdown เพราะว่าลูกค้าไม่สามารถออกจากบ้านได้ นะครับ แต่มีหุ้นเทคโนโลยี สี่ ตัวเนี่ย ปรากฏว่าสวนทางพุ่งขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Zoom ไม่ว่าจะเป็นหุ้น Amazon หุ้น Microsoft หุ้น Facebook หรือหุ้น Apple เนี่ย ปรากฏว่าหลังจากโควิดที่ผ่านมาเนี่ยราคาขึ้นหมดเลยนะครับ ยอดขายโต อย่าง Amazon เนี่ยยอดขายโตประมาณ ราคาของหุ้นเขาโตประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งพอเกิด โควิดเนี่ย พอคนออกจากบ้านไม่ได้เนี่ย เขาก็จะ go ออนไลน์กันมากขึ้นนะครับ หรือเราเรียกว่า Digital Economy เนี่ยมันก็จะโตขึ้นเร็วขึ้นนะครับ ใหญ่ขึ้นนะครับ ในเวลาที่สั้นลง ยกตัวอย่างง่ายๆ อย่าง การสั่ง e-commerce ออนไลน์เนี่ยครับ ในเมื่อคนไปเดินห้างช้อปปิ้งกันไม่ได้ คนก็สั่งของออนไลน์กันมากขึ้นนะครับ หรือร้านอาหารที่ปิดไปเนี่ย ตอนนี้คนก็ไปกินร้านอาหารนอกบ้านกันไม่ได้ คนก็สั่ง Grab Uber ใช่ไหมครับ Food Panda สั่งอาหารมากินกันที่บ้านมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
ซึ่งลองสังเกต เห็นเนี่ย ธุรกิจสตาร์ทอัพที่ทำเกี่ยวกับเทรนด์พวกนี้ครับ จะโตอย่างมหาศาลนะครับ อย่างล่าสุดเนี่ย Ninja Van ที่เป็นสตาร์ทอัพที่ทำเกี่ยวกับโลจิสติกขนส่งเนี่ยของที่สิงคโปร์เนี่ยเขาโตเขาเพิ่งระดมทุนได้เพิ่มอีกประมาณเกือบ สี่ร้อย ล้าน ยู เอส ดอลลาร์นะครับ เพราะฉะนั้นเพราะเขาบอกว่าโลจิสติกเนี่ยการส่งของไปตามบ้านของคนเนี่ยจะโตขึ้นอย่างมหาศาลเลย ใน post covid economy นะครับหรือ new normal นะครับหรือเรื่องของ Cloud Kitchen ตอนนี้ Grab นะครับ Uber Food Panda นะครับ แล้วก็ Gojek เนี่ยเขาลงทุนใน Cloud Kitchen หนักมากเลยนะครับซึ่งอันนี้จะเป็นเทรนด์ใหม่ที่ผู้ประกอบการร้านอาหารต้องเข้ามาศึกษา เพราะว่า หลังจากโควิดไปแล้วเนี่ย คนจะไม่ค่อยอยากจะอยู่ใกล้กันเท่าไหร่ ต้องเข้าใจนะครับว่า
ค่ะ
crisis ครั้งนี้มันต่างกับ crisis ตอนปี สองพันแปด
ค่ะ
ตอนปี สองพันแปด เนี่ยมันเกิด crisis เพราะว่าแบงก์ไปปล่อย take risk มากเกินไป แล้ว Lehman Brothers ก็ล้มไปถูกไหมครับแต่ตอนนี้เนี่ยมันเป็น crisis ที่เกิดจากโลกอะครับเป็น health crisis เพราะฉะนั้นมันไม่ได้เกี่ยวกับ economy economy มันตามมาทีหลังเพราะว่ารัฐบาลประกาศ shut down นะครับแปลว่าพอหลังจาก post covid ไปเนี่ยคนก็ยังมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า low touch economy คือคนยังไม่อยากจะอยู่ใกล้กันอยู่ เพราะฉะนั้นร้าน วงการที่จะโดนกระทบก็คือร้านอาหารที่ต้องออกไปกินตามร้าน คนจะเลือก สั่งมากินที่บ้านกันมากขึ้น เพราะฉะนั้น cloud kitchen เนี่ยก็จะไปเปิดตามหัวเมืองต่างๆ เพื่อที่จะส่งให้ร้านอาหารสามารถสร้างอาหารนะผลิตอาหารแล้วก็ส่งตามหัวเมืองต่างๆในทุกเมืองนะครับอันนี้ก็เป็นเทรนด์ใหม่นะครับ ซึ่งหรือธุรกิจที่จะโดนกระทบต่อต่อมาเนี่ยก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับ ล่าสุดเป็นข่าวใหญ่โตมากเลยว่า Airbnb ประกาศ ไล่พนักงานออก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ของ
ใช่ค่ะ
workforce เขาทั้งหมดประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย คนนะครับ
ค่ะ
หรือพวก sharing economy เนี่ยครับที่เมื่อก่อน สิบ ปีที่ผ่านมาบูมมากนะครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
co-working space หรือ ride sharing อย่าง Uber นะครับไล่พนักงานออกไปประมาณ สามพันเจ็ดร้อย คนนะครับเพิ่งประกาศมาเมื่อวานนี้เลย นะครับหรือธุรกิจ co-working space ที่เมื่อก่อนเป็นเทรนด์มากเลยว่าเราต้องมาแชร์ออฟฟิศกัน คนจะเกิดการ aware มากขึ้นว่าอยากจะมีกลับไปเป็น the old normal คือต้องมีออฟฟิศส่วนตัว
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะว่าจะได้มีเป็น low touch economy เพื่อที่จะไม่ได้มาอยู่ใกล้ๆกันนะครับเพราะฉะนั้นธุรกิจที่เกี่ยวพวก ride sharing เกี่ยวกับ sharing economy เนี่ยจะโดนจะโดนกระทบหนักมาก แต่ธุรกิจอะไรที่เป็นออนไลน์ที่ไม่ต้องมี การ อยู่ใกล้กันเนี่ยก็จะโตอย่างมหาศาลเลยนะครับหรือธุรกิจอย่าง Amazon Go นะครับสังเกตไหมครับที่อเมริกาเนี่ยตอนนี้แทบจะทุกห้างประกาศปิดตัว
อืมใช่ค่ะ
นะครับ มีมีห้างบางห้างในอเมริกาที่เปิดมาร้อยกว่าปีก็ประกาศล้มละลายไปในช่วงโควิดนะครับ แต่มีห้างอันนึงที่ชื่อว่า Amazon Go นะครับสวนทางโตแบบหลายร้อยเปอร์เซ็นต์สวนทางทุกปี เขาใช้ Amazon Go Technology แปลว่าอะไร แปลว่าเขาสามารถทำให้คนเนี่ยไปหยิบแซนด์วิชที่ซูเปอร์มาร์เก็ตของเขาครับแล้วเดินออกได้ภายใน สิบสอง วินาที
ค่ะ
โดยที่ไม่ต้องมานั่งรอต่อคิวที่เช็คเอาท์
ค่ะ
นะครับ การรอต่อคิว ที่อยู่คนเยอะๆเนี่ยมันก็เสี่ยงต่อการติดโรคถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นคนก็อยากจะเดินไปหยิบแซนด์วิชแล้วเดินออกไปเลย ทันทีโดยที่ไม่ต้องมีการต่อคิว Amazon Go Technology ก็จะตัดเงินโดยอัตโนมัตินะครับ พวกนี้มันจะเป็นเทรนด์ของเทคโนโลยีใหม่ที่จะเกิดขึ้นนะครับในอนาคต
ค่ะ
หรือสิ่งที่เราเห็นได้ชัดเจนเนี่ยตอนนี้ผู้บริหาร ที่โดนกระทบในธุรกิจ traditional เนี่ยตอนนี้เขาเริ่มที่จะปรับตัวแล้วนะครับบางบริษัทพูดว่าอยากจะ
อืม
go บน cloud นะครับใช้ go fully on cloud เนี่ยก็พูดกันมา สามสี่ ปี ก็ยังไม่เกิดขึ้นสักที
ค่ะ
จนกระทั่งพอเกิดโควิดปุ๊บตอนนี้ไป cloud ภายในหนึ่งหนึ่งเดือนนะครับ
ค่ะ
ไม่ต้อง ไม่ไม่ไม่ยึดติดกับ private server ของตัวเองแล้วนะครับ
คือสถานการณ์สถานการณ์บีบบังคับ
หรือวิธี
คือช่วงนี้ต้องเปลี่ยน ค่ะ
ครับหรือธุรกิจอย่างมหาลัยเนี่ยครับที่จะต้องเปิดสอนอีกไม่นาน นะครับ ก็มีคุยกันตั้งนานหลายปีว่าเราจะสอนออนไลน์กันเมื่อไหร่ พอเกิดโควิดปุ๊บตอนนี้ก็เร่งสร้างคอนเทนต์ออนไลน์กันเพื่อที่จะเปิดสอนเด็กนักเรียนออนไลน์กันได้เลยนะครับ
ค่ะ
มาใช้ Zoom ที่เข้ามาทีเนี่ยครับหนึ่งร้อยคนสามารถเรียนเรียนพร้อมกันเวลาไหนก็ได้ นะครับ ซึ่งธุรกิจที่จะเปลี่ยนแปลงเนี่ยครับก็คือเรื่องของ online education ก็น่าจะเปลี่ยนไปที่เราที่ที่เรียกว่า
ค่ะ
new normal นะครับ
ค่ะ
หรือธุรกิจ healthcare เหมือนกันครับ คนก็ไม่อยากจะไป โรงพยาบาลโดยที่เขาไม่จำเป็น เพราะว่ามันก็เสี่ยงกับการติดโรค บางโรคเนี่ยความจริง
อืม
แค่คุย Skype กับคุณหมอก็ได้ละ มันจะมีเทรนด์ที่เรียกว่า
ค่ะ
telehealth
ค่ะ
นะครับ โดยการที่ไม่ต้องขับรถไปที่โรงพยาบาล แต่เปิด Skype ปรึกษากับคุณหมอได้เลยนะครับ แล้วก็อาจจะส่งยามาที่บ้าน
อืม
หรือบางโรคก็อาจจะเป็นแค่การคุยกันอย่างเดียวก็ได้อาจจะไม่ต้องมีการทานยา นะครับ ซึ่งอันนี้ก็น่าจะเป็นอีกเทรนด์หนึ่งที่มาในใน post covid นะครับ
ค่ะ คุณท็อปคะ
แล้ววิธี
ค่ะ
ครับ
ค่ะเอ่อสิ่งที่ที่คุณท็อปพูดถึงเนี่ยนะคะเอ่อจะมาเปลี่ยนแปลงเป็นการชั่วคราว หรือว่าจะเปลี่ยนแปลงไปเป็นการถาวร ไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมอีก ไม่กลับมาเป็น old economy คนเดินห้างเอ่อไปซื้อของไปโรงพยาบาลไปทานข้าว มันจะเป็นความกลัวระยะสั้นหรือเปล่า เพราะว่าบางคนถ้าเป็นสายสังคมวิทยาก็จะบอกว่ามนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์สังคมยังไงก็จะต้องออกมาพบปะเจอกันยังต้องสัมผัสนะคะ เรื่องนี้เทคโนโลยีจะตอบยังไงคะ
ครับ คือเทรนด์นี้จะจะเป็นระยะสั้นถ้าเราเนี่ยสามารถหาวัคซีนเจอถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเรายังไม่หาหาวัคซีนหาวัคซีนรักษาโรคไม่เจอเนี่ยมันไม่ได้เป็นการ รักษา โรคที่แท้จริง เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะติดโรคก็ยังมีคนก็ยังจะระวังตัวเองอยู่เป็น
อืม
low touch economy นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วแต่ถ้าเราหาวัคซีนเจอเนี่ยคนก็อาจจะกล้าออกมามากขึ้น แต่ผมส่วนตัวเชื่อว่าอะไรที่คนทำเกิน สามสิบ วันนะครับมันจะกลายเป็นนิสัย
อ๋อค่ะ
นะครับ
ค่ะ
อย่างตอนที่อาลีบาบาเขาเกิดจริงๆเนี่ยเขาเกิดตอนช่วงโรคซาร์ที่เกิดขึ้นในประเทศจีนตอนนั้นคนออกจากบ้านไม่ได้เพราะกลัวติดโรคกัน
ค่ะ ค่ะ
คนก็เลยหันมาสั่งอีคอมเมิร์ซนะครับสั่งของออนไลน์กันมากขึ้นอาลีบาบาก็เลยเกิดขึ้นมานะครับโควิดก็เหมือนกันครับผมเชื่อว่าก็จะมีบริษัทที่ที่เปลี่ยนแปลงโลกเกิดขึ้นมาในช่วงโควิดเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะว่า consumption pattern หรือ consumption behavior ของลูกค้าเนี่ยมันเปลี่ยนไปนะครับซึ่งถามว่าคนอยากจะกินในร้านอาหารอยู่ไหมซึ่งถ้าสมมติเขา สั่งอาหารมากินที่บ้านสามสิบวันแล้วเขาชินเนี่ย
อืม
เขารู้สึกว่าทำไมชีวิตเขาประหยัดเวลาได้มหาศาลชีวิตเขาสะดวกสบายได้มากขึ้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ผู้ประกอบร้านอาหาร ร้านอาหารก็ต้องคิดแล้วว่าจะทำยังไงให้คนไปกินที่ร้านก็ต้องมีอะไรที่นอกเหนือจากการ แตกต่างจากการกินที่บ้าน ก็ต้องมีประสบการณ์ใหม่ๆ มี experience ใหม่ๆ มี entertainment value ใหม่ๆ นะครับ ซึ่งแตกต่างทำให้ตัวเองเนี่ยแตกต่างจากจากที่ให้ลูกค้าเนี่ยทานอาหารที่บ้านที่มันประหยัดเวลาแล้วก็แล้วก็แล้วก็ประหยัดของเงินนะครับประหยัดการเดินทาง แล้วก็ไม่เสี่ยงกับการติดโรค หรือจะมีอีกอย่างหนึ่งที่น่าจะมาในทางด้านของฮาร์ดแวร์นะครับ ก็คือเป็น touchless พวก device ต่างๆ ในการเปิดประตูนะครับ ก็อาจจะเป็น swipe แล้วประตูเปิดเอง โดยที่ไม่จำเป็นต้องมานั่งจับในการเปิดประตูใช่ไหมครับ
อืมค่ะ
หรือการชำระเงินก็จะเป็น touchless มากมากขึ้นเอามือถือมือถือวางข้างบนได้เลย โดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้มือของเราเนี่ยในการจับต้อง นะครับ เพราะฉะนั้น hardware device เนี่ยก็จะพัฒนาไปเป็น touchless มากขึ้น เพราะคนก็จะรู้สึกรู้ตัวแล้วว่าตอนนี้เนี่ยความจริงเชื้อเชื้อโรคเนี่ยมันมีอยู่ตามสิ่งของต่างๆ
อืม
มากกว่าที่เราคิด นะครับ
ค่ะ ค่ะ นี่เป็นประเด็นเรื่องของเทคโนโลยีนะคะ เห็นภาพการเปลี่ยนแปลงที่มีนัยยะสำคัญมากนะคะ ทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของเทคโนโลยีในเกี่ยวข้องกับการเงินนะคะ หรือว่าระดับ เอ่อ global currency กันบ้างนะคะ ในมิติของการใช้จ่ายในช่วงที่ผ่านมานะคะ เราก็ใช้จ่ายกันออนไลน์เยอะขึ้นเยอะเลยนะคะ แล้วก็ปรากฏว่าเราไปเห็นสินทรัพย์หนึ่งนะคะ ปรากฏว่าก็คึกคักอย่างมากก็คือ เอ่อ คริปโตเคอเรนซี ดิจิตอลเคอเรนซีนะคะ เห็นราคาบิตคอยน์ที่ผันผวน เห็นราคา Ethereum ปีนี้ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นเยอะนะคะ มุมมองกับเงินสกุลดิจิตอลของคุณท็อปตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับเหตุผลที่เหตุวงการนี้คึกคักเนี่ยก็เพราะว่ามันมีสิ่งที่เรียกว่า Bitcoin halving นะครับจำนวน
ค่ะ
Bitcoin มันจะออกมาน้อยลงหารสองครึ่งหนึ่งนะครับ ซึ่งเหตุการณ์พวกนี้จะเกิดขึ้นทุกๆครั้งในรอบ สี่ ปี นะครับ ตอนรอบที่แล้วเนี่ยตอนปี สองพันสิบหก เนี่ยพอเกิด halving ปุ๊บราคามันก็วิ่งไปถึง หกแสน ดอลลาร์หกแสนบาทต่อหนึ่ง Bitcoin แล้วคนก็พูดกันทั้งประเทศตอนนั้น
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เกือบจะ สี่ ปีอีกแล้วนะครับ ภายในวันที่ สิบสอง เดือนนี้เนี่ย มันจะเกิด halving อีกแล้ว จาก สิบสองจุดห้า Bitcoin ที่ออกมาทุก สิบ นาทีเนี่ยมันจะเหลือแค่ หกจุดสองห้า Bitcoin ทุกๆ สิบ นาที แปลว่า supply rate มันออกมาช้าลง
อืม
คนก็เลยเข้าไปเก็งกำไรกันมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
ราคาก็เลยสังเกตว่า หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ทองคำน้ำมันลงตัดจุดต่ำสุดในประวัติศาสตร์หุ้น
อืม ค่ะ
Circuit Break ไม่รู้กี่ครั้งใช่ไหมครับ
ค่ะ
ลงหมดทุกอย่างทุกทรัพย์สิน
ค่ะใช่ ค่ะ
ยกเว้น Bitcoin ครับ Bitcoin เนี่ยขึ้นจากประมาณ ห้าพัน กว่าดอลลาร์ขึ้นมาถึงตอนนี้น่าจะเกือบ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ เกือบเกือบเท่าตัว
ค่ะ ค่ะ
เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมนี่เราเราขึ้นราคา
ภายในหนึ่งเดือนที่ผ่านมา
Bitcoin กับ Ethereum ประกอบที่ที่คุณท็อปพูดนะคะ ก็จะเห็นว่าคือขึ้น ขึ้นรุนแรงจริงๆนะคะ คือลงมา เอ่อ แล้วก็เด้งขึ้นไปนี่สวนทางกับสินทรัพย์อื่น สรุปว่าเป็นเพราะว่าเรื่องของ halving หรือว่าเรื่องของการลดส่วนของ Bitcoin ที่จะออกมาสู่ตลาดเหรอคะ
ครับ อันนี้คือปัจจัยใหญ่ปัจจัยหนึ่งนะครับ แต่อีกปัจจัยหนึ่งเนี่ยก็คือข่าวใหญ่โตมากเลยครับ ประเทศจีนนะครับ กับสหรัฐตอนนี้แข่งกันสร้างสกุลเงินของตัวเองนะครับ ของจีนเนี่ยเขาออกเป็นสิ่งที่เรียกว่าดิจิทัลหยวนนะครับ มีภาพหลุดออกมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ส่งตามอินเทอร์เน็ตเต็มไปหมดเลยว่าตอนนี้เนี่ยประเทศจีนกำลังทดลอง ดิจิทัลหยวนของเขาเนี่ยที่เป็นเหมือนกับ Bitcoin แต่ออกโดยแบงก์แบงก์ชาติของเขาที่เราเรียกว่า People's Bank of China นะครับเขาได้แอบซุ่มทำตั้งแต่ปี สองพันสิบหก เนี่ยครับแอบซุ่มทำมาเรื่อยๆ แล้วตอนนี้เนี่ยเขากำลังทดสอบอยู่ใน สี่ มณฑลหลักของที่ประเทศจีนนะครับก็มีเฉินเจิ้นซูโจวนะครับชงอานแล้วก็เฉินตูนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาจะทดสอบอยู่แค่ สี่ มณฑลหลัก ยังใช้ไม่ได้ทั้งประเทศจีนนะครับแล้วเขาก็ได้ขอให้ประมาณประมาณ สิบเก้า บริษัทที่ยักษ์เป็นยักษ์ใหญ่ในประเทศจีนเนี่ยเข้ามาร่วมทดสอบด้วย ยักษ์ใหญ่นี้มีอะไรบ้างมี Starbucks มี McDonald's มี WeChat มี Alipay มี เจ ดี นะครับซึ่งเป็นบริษัทใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
อืม
แล้วแต่ละแล้วก็รวมกับแบงก์ของแบงก์ของรัฐบาลด้วยนะครับเข้ามาทดสอบดิจิทัลหยวนกัน
ค่ะ
แล้วแต่ละแบงก์เนี่ยก็พัฒนาเป็น user interface ที่หลุดออกมานะครับบน mobile app นะครับแล้วก็ทุกคนเนี่ยก็แชร์กันในโลกอินเทอร์เน็ตว่าตอนนี้เนี่ยจีนขยับเขยื้อนเร็วมาก ซึ่งมันจะต่างกับระบบ WeChat ที่ทุกคนเข้าใจกันนะครับ เพราะว่า WeChat เนี่ยเวลาโอนเงินทุกวันนี้เขาก็ใช้ social banking กันอยู่แล้ว พวกนี้เราจะเรียกว่า social banking คือโอนเงินผ่าน WeChat โอนเงินผ่าน Alipay โอนเงินผ่าน Facebook พวกนี้ครับ พวกนี้คือ social banking แต่ข้อแตกต่างก็คือ พอรัฐบาลจีนมาสร้างเป็นดิจิทัลหยวนเนี่ย คนสามารถโอนเงินข้ามกันได้แล้วนะครับ WeChat ก็ใช้ดิจิทัลหยวนในการโอนมาที่ Alipay โอนมาที่ไลน์
อืม
โอนมาที่
ค่ะ
Facebook ได้นะครับ แปลว่านะครับภายในอีกสามถึงห้าปีข้างหน้าผมมองว่าการการโอนเงินมันจะเหมือนกับการส่งสติกเกอร์หากันทุกวันนี้ครับที่มันไปที่ไหนก็ได้นะครับไม่มีค่าใช้จ่าย
อ๋อค่ะ กดปุ๊บถึงปั๊บ ค่ะ ค่ะ
กดปุ๊บถึงปั๊บเลยนะครับ มันจะไม่ต่างการส่งสติกเกอร์เลย ซึ่ง ผมมองว่าอันนี้มันจะทำให้ธุรกิจที่เรียกว่า Digital Economy วงการ Digital Economy เนี่ย
อืม
จี ดี พี มันวิ่งเข้าไปอยู่ในโลกดิจิทัลมากขึ้น เพราะฉะนั้นผมมองว่าคนไทยเนี่ยต้องรีบนะผู้ประกอบการต้องรีบปรับตัวแล้วนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าอย่าอย่าอย่ามี mindset ที่ว่าเปิดร้านเพื่อที่จะขายคนไทย เจ็ดสิบ ล้านคนในประเทศ เพราะว่าปีนี้เนี่ยคนกำลังจะเข้าถึงอินเทอร์เน็ตประมาณเกือบ
ค่ะ
ห้าพัน ล้านคน
ค่ะ
แล้วนะครับระบบการเข้าถึงลูกค้าการคุยกับลูกค้าเนี่ยมัน global หมดแล้วผ่าน Facebook ผ่าน
ค่ะ
Instagram ได้หมดแล้ว
ค่ะ
แล้วอีก สามถึงห้า ปีข้างหน้าระบบการโอนเงินก็จะไปที่ไหนก็ได้ทั่วโลกเหมือนส่งสติกเกอร์หากันแปลว่าช่วงนี้เราต้องเป็นช่วงที่ปรับตัวที่ต้องมีเป็น
อืม
Digital Strategy มากขึ้นนะครับหรืออย่าง KBank เนี่ยเขาก็ออกออกออกมาประกาศชัดเจนเลยว่าพอช่วงโควิดเนี่ยเขาเห็นว่า
ค่ะ
Data ในการข้อเขาเห็นข้อมูลชัดเจนว่าคนโอนเงินผ่าน Mobile Banking
ค่ะ
พุ่งกระฉูดเลยครับ เพราะว่าคนไม่อยากจะจับกระดาษ
ค่ะ
เพราะเขาก็ไม่รู้ว่ากระดาษเป็นพาหนะในการนำติดต่อโลกหรือเปล่า
ค่ะ
คนก็ไม่อยากจะใช้แบงก์กระดาษกันมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นคนก็ไปใช้
อืมค่ะ
Mobile Banking เทรนด์ก็โตขึ้นมาอย่างชัดเจน แล้วตอนนี้บวกกับฝั่งของอเมริกานะครับ
ค่ะ
ล่าสุด Project Libra ที่นำโดยกลุ่มของ Facebook นะครับ ตอนนี้เขาออก Libra สองจุดศูนย์ นะครับ เขาออก White Paper อันใหม่ออกมา เพื่อที่จะแก้ไข concern ต่างๆ ที่ตอนนั้นโดนโจมตีเยอะมากตอนที่ออกมาประกาศประมาณกลางปีที่แล้ว ตอนนี้เนี่ยเขาก็เก็บ feedback จากรัฐบาลตามจาก ไอ เอ็ม เอฟ จากที่ต่างๆมา แล้วก็ปรับเป็น Libra สองจุดศูนย์ มา เพื่อที่จะภายภายในปลายปีนี้เนี่ยเขาจะออกเหรียญนะครับสกุลเงิน คริปโตเคอเรนซีเนี่ย
ค่ะ
ที่เรียกว่า Libra ออกมานะครับ แล้ว เขาจะแบ่งเป็นสอง layer layer แรกเนี่ยคือเป็น global Libra ก็คือเป็นเงินสกุลที่โอนผ่าน Facebook Messenger ได้ โอนผ่าน Instagram Direct ได้ โอนโอนผ่าน WhatsApp ได้เลย มันส่งสติ๊กเกอร์หากันนะครับซึ่งคนใช้อยู่ประมาณ สามจุดสาม พันล้านคนในในกลุ่มของ Facebook เนี่ยครับในสามแอปพลิเคชันที่เราพูดกัน แล้วอีก layer หนึ่งก็คือจะทำให้แบงก์ชาติของแต่ละประเทศเนี่ยสามารถเข้าไปสร้างสิ่งที่เรียกว่า Central Bank Digital Currency บน Libra Blockchain ได้เลย
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้แบงก์ชาติไทยเนี่ยก็มีทีมอยู่ประมาณเกือบ สามสิบ คนนะครับสร้างทีมขึ้นมาใหม่เลย
ค่ะ
Digital Currency Team ในการที่จะศึกษาเพื่อที่จะสร้างสกุลเงินดิจิทัลเหมือนกับ
อ๋อ
Bitcoin นะครับแต่ออกโดยแบงก์ชาติ
ค่ะ ของแบงก์ชาติไทยเราก็มีโปรเจกต์นี้อยู่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ของเรา ครับ มีโปรเจกต์นี้อยู่ แล้วความจริงก็เสร็จไปสามเฟสแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โปรเจกต์เฟสแรกที่เราเรียกว่าอินทนนท์ในการโอนเงินข้ามแบงก์เป็น
ค่ะ
interbank transaction
ค่ะ
ทำให้โอนเงินกันได้วันศุกร์ก็เงินก็ถึงวันศุกร์ไม่ต้องรอถึงวันจันทร์ ไม่ต้องใช้ระบบเก่าที่เรียกว่า
อืม
BAHTNET System นะครับ
ค่ะ ค่ะ
หรือตอนนี้แม้แต่กระทรวงการคลังบ้านเราเนี่ยครับหรือแบงก์ชาติก็จับมือร่วมกันทำเป็น digital bond นะครับตราสารหนี้ในอนาคตก็ไม่ใช่กระดาษละแต่จะเป็นดิจิทัลหมดเลย
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
แล้ว ticket size ก็จะเล็กลงนะครับทำให้คนที่มีเงิน
ค่ะ
หนึ่งร้อย บาท หนึ่งพัน บาท ก็ไปซื้อส่วนหนึ่งของ government bond หรือ corporate bond ได้เลย ไม่ต้องมีเงินหลายร้อยล้านแล้วตอนหนึ่ง
อืม
ticket size นะครับ
ค่ะค่ะ คุณท็อปคะ มี มีประเด็นที่เอ่อ
หรืออันที่สามเนี่ย
เอ่อ คนสนใจ เอ่อ ที่จะพูดคุยมากๆเลยเนี่ยนะคะ เอ่อ สิ่งที่ออกมาเป็น เป็น ดิจิทัล เอ่อ currency เนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยวนหรือว่าจะเป็น เอ่อ สกุลอื่นๆก็ตามนะคะ ยังคงมีคำถามว่าอะไรจะมา back up ความน่าเชื่อถือเมื่อเทียบกับสิ่งที่เรามีอยู่อย่าง fiat currency หรือว่าเงินที่เราใช้กันอยู่ตอนนี้ อนาคตนี้พัฒนาอยู่จริง แต่ว่ามันจะเป็นจริงได้แค่ไหนคะ
ครับความจริงมันไม่แตกต่างกันเลยนะครับ เพราะว่าทุกๆดิจิทัลหยวนที่ออกมาเนี่ยมันจะมีเป็น physical หยวน มาเก็บอยู่ใน People's Bank of China นะครับแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าสมมติ รัฐบาลจีนเนี่ยผลิตเงินออกมา หนึ่งพัน ล้าน physical หยวนคือกระดาษเนี่ยครับแล้วสิ่งที่เขาต้องทำคือเอา หนึ่งพัน ล้าน physical หยวนเนี่ยที่จับต้องได้เนี่ยไปเก็บอยู่ในแบงก์ก่อนของ People's Public Bank of China
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แล้วแบงก์นี้ก็จะสร้างเป็นดิจิทัลหยวนซึ่งเป็นหนึ่งต่อหนึ่ง
ค่ะ
เป็นแค่ digital representation ของ physical หยวน ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้ใครจะทำหน้าที่เก็บตรงนี้นะครับ
อ๋อ
อาจจะไม่ใช่ People's Bank of China
ค่ะ ค่ะ
แต่ทุกๆทุกๆดิจิทัลหยวนที่ออกมาเนี่ยจะต้องมี physical หยวนที่เป็นกระดาษเนี่ย
ค่ะ
back up เป็นหนึ่งต่อหนึ่งจริงๆ ถ้าถ้ารัฐบาลผลิตมา
ค่ะ
หนึ่งพัน ล้านอ่า physical หยวนก็ต้องมีแค่ หนึ่งพัน ล้านดิจิทัลหยวนใน circulation เพราะฉะนั้นมันจะเฟ้อไม่ได้ นะครับ มันก็คือเป็นมูลค่าที่ back up จริงๆนะครับ
อ๋อได้ค่ะ
แต่ข้อดีก็คือไม่ต้องจับกระดาษแล้วนะครับหรือต่อปีเนี่ยรัฐบาลต้องเสียเสียเงินในการผลิตกระดาษออกมาใช่ไหมครับผลิตเหรียญออกมาประเทศจีนเนี่ยเกือบ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
สองพัน ล้านคน
ค่ะ
ต้นทุนมหาศาล ซึ่งมันเป็นดิจิทัลเนี่ยมันก็จะประหยัดต้นทุนในการทำลายเงินเก่าผลิตเงินใหม่ได้ต่อปีเนี่ยมหาศาลเลย
ค่ะ ได้ค่ะ
คนก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ ประเด็นเรื่องของทั้ง Digital Currency นะคะ แล้วก็เรื่องของเทคโนโลยีนะคะ วันนี้เห็นภาพชัดเจนละเอียดลึกซึ้งมากนะคะ มีโอกาสเนี่ยจะได้ชวนคุณท็อปมาพูดคุยกันอีกครั้งแน่นอนนะคะ ใน Squawk Box นะคะ เสียดายวันนี้เวลาน้อยไปหน่อยนะคะ แต่ว่าเนื้อหาครบถ้วนเลย ขอบพระคุณมากนะคะที่ร่วมพูดคุยค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ประเด็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีนะคะ สิ่งที่เราเคยเห็นการ sharing economy จะเปลี่ยนเป็น low touch economy จับต้องกันน้อย ออนไลน์จะเข้ามามีผลมากขึ้นนะคะ แล้วก็จับตาเรื่องของสกุลเงินดิจิทัลนะคะ การเข้ามามีผลสอดคล้องสัมพันธ์กันนะคะ ในเมื่อเราต้องการที่จะจับเงินกันน้อยลง สัมผัสเงินกันน้อยลงนะคะ เชื้อโรคบนเหรียญหรือบนกระดาษเนี่ยนะคะ ก็ได้รับการพิสูจน์แล้วนะคะ ว่าเยอะมากจริงๆ ถ้ามีการหมุนเวียนเปลี่ยนมือดังนั้นส่วนที่เป็น digital currency เนี่ยอาจจะเข้ามาเป็นตัวที่เป็นคำตอบ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของการมี backup หรือว่าการมีสิ่งที่น่าเชื่อถือนะคะ เป็นตัวสำรองอยู่ หรือว่าเป็นตัวหลักฐานที่ทำให้สกุลเงินนั้นยังคงมีความน่าเชื่อถือ แล้วก็ใช้เป็นที่ศรัทธาของระบบนะคะ ตอนนี้หลายประเทศพัฒนาบ้านเราคุณท็อปก็บอกว่าแบงก์ชาติกำลังพัฒนาอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะ